กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะวันนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเขาจัดงานบวชเนาะค่ะเพิ่นแห่นาคเนาะค่ะเพิ่นก็เอามาเนาะค่ะมาสองโตวมาแห่นาคนำเนาะค่ะก็มีผู้เฒ่า ยืนเฮี้ยงมาเนาะค่ะ มานะมีสองโตวเนาะค่ะท่านผู้ชม อาจารย์จงเฮงฝันว่า เห็นเลขอยู่ในผ้าเนาะค่ะ ผ้าปกมาเพิ่นว่าเนาะค่ะผ้าที่ย้อน ลงใส่ท้องมาเป็นผ้าปกมาเพิ่นก็เดี๋ยวเห็นเลขเนาะค่ะตัวที่หนึ่งก็เห็นเลข เฮืองไปเพิ่นก็ย่างไปอีกเพิ่นก็เห็นมาตัวที่สองเนาะค่ะ ก็มีเลขอยู่ผ้า คือเก่าค่ะ สองตัวเนาะค่ะ ความฝันของอาจารย์จงเฮงสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของอาจารย์จงเฮงพร้อมๆกันนะคะไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮงค่ะ
โอ้ยลืมใส่แว่นตาหมาน
ค่ะ เอาใส่เลยอาจารย์
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะหลังจากที่อาจารย์จงเฮงนี่ให้ไปรอบวังหันค่ะท่านผู้ชม3ตัวแตกค่ะท่านผู้ชม
เอา
ถือกันไปหลายเติบเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวมาว่าถือกันกับเบิดบ้านค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของอาจารย์จงเฮงรอบนี้เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขตัวใดก็ฟังจากปากของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะอาจารย์ฝันว่าจังใดคะรอบนี้
ฝันว่าเพิ่นจัดงานบวชเนาะงานบวชบัดนี้เพิ่นก็เอามาออกนานะมาก็เต้นย่องแย่งย่องแย่งไปแบบเพิ่นแห่นาคนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นแห่นาค บาดนี้คือจังเฮ็ดงานอยู่พุ่นละแถวภาคกลางพุ่นละ
ค่ะ
เพิ่นก็แห่นาคไปเพิ่นสิเข้าวัด เพิ่นจัดมีก็มีมาออกนาสองโต
ค่ะ
บาดนี้คนก็แห่นำก้นแห่นาคแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บัดท่านี้ก็เลยไปยืนแนมเบิ่งเอ้าเพิ่นแห่นาคตัวนี่เพิ่นมีงานบวชงานหยัง เพิ่นสิแห่เข้าวัดนะ
ค่ะ
ก็พอดีบาดนี้ก็เบิ่งม้าสองตัวก็เดินออกหน้า ขบวนนั้นม้าก็เต้นดอกแดกแลกความม่วนม้านะ
ค่ะ ค่ะ
ม้านั่นแนมเบิ่งมีผ้าปกหลังเพิ่นนะ มีเด็กอยู่ในหันบัดนี้
เลขที่ในผ้า
ในผ้าปกหลังม้านั่น
ค่ะ
เพิ่นแห่นาคเพิ่นสิเข้าวัดเพิ่นงานบวชเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะก็เป็นฝันดีเนาะ
ก็ถือว่าฝันดีอยู่
ฝันว่าได้เฮนาค
รอบนี้ก็ได้ แม่น
ค่ะ
แล้วบาดนี้ก็เดี๋ยวเบิ่งผ้าเพิ่นนอกผ้าเพิ่นปกหลังม้านั่น เดี๋ยวเห็นเด็กตัวหนึ่งอันข้างหนึ่งนั่นมี857
857
แม่น บานอีกตัวถัดไปน่ะแนมเบิ่ง128
128
128 สามตัวคือกัน
แม่น สามตัว
อ๋อค่ะค่ะ
857 128
แม่น
857 128
เออแต่ว่าเบิ่งนี่ก็เป็นแนวทางให้
ค่ะ
FC เบิ่งค่ะมันเข้านอกก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออ
ความฝันเนาะค่ะเนาะ
ความฝันแค่เป็นแนวทาง
ค่ะ
แต่ว่าฝันเห็นจังซี่ละ
แห่
ฝันเห็น
แห่นาคนั้นมีหมาจักโตค่ะอาจารย์
สอง
สองโต
เออ
อ๋อค่ะ
ไอ้เจ้าของเพิ่นก็เต้นไปทางข้างเพิ่นก็ย้อนไปนำม้านะม้ามันก็ม่วนมันก็ย้อนไปคือกันนี่ล่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่าหมานั้นบ่มีคนขี่แม่นบ่
บ่เพิ่นก็ยืนเทียมย่างไปเออทางข้างไป
ค่ะ จูงทั้งข้าง อืมค่ะ
ก็แน่มึงโอ้มื้อนี้เพิ่นบวชนาคเพิ่นก็แห่นาคสิเข้าวัดจังซี่นะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าหันบ่มีผู้ขี่
บ่มีคนขี่ม้าแต่ว่าผู้ชายทั้งสองน่ะจับทั้งข้างก็แก่เบิดทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าอาจสิมีเก่าก็บ่ฮู้เพิ่นมันเป็นคนเฒ่านะจับม้าย่างไปนั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
กะกันไว้เนาะ
ก็กันไว้ แต่ว่าเอ๊ะเมื่อขึ้นมานี่ถือว่าฝันดีอีกแล้วนี่ว่ะ
ค่ะ
ตัวแดงบ่อาจารย์
ฝันแบบ แดงอยู่
โอ้สีแดงคือเก่า
ออกแดงๆเพิ่นเขียนใส่ผ้าปกหลังม้านะ
ค่ะ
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 แต่ว่าเดี๋ยวเห็นโอ้ถือว่ามีโศกอีกแล้วนี่ว่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ข้างทางนะบ่ได้อยู่ไกลทาง
อื
ค่ะ
เห็นเพิ่นแห่นาคไปจังซี่
ม ค่ะ
แบบอาจารย์
ม้าสองตัว
ฝันเห็นสร้างยืนเบิ่งแบบนั้นบ่ลักษณะ
แบบเดียวกันนั่นล่ะ
อ๋อแบบเดียวกันคือ
ค่ะค่ะ
เออ
อาจารย์ฝันงวดบางหันกับฝันเห็นสร้างเนาะ
แม่น นี่ฝันว่าเพิ่นแห่นาค
ค่ะ
ค่ะ
มางวดนี้กับฝันเห็นม้า
เออ
ค่ะ
ยืนอยู่ข้างทางอีกคือเก่า
แม่นยืนแนมเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็บ่ไกลดอกก็ซ้ำเฮาเดียวเห็นนี่ล่ะซ้ำ4-5
ค่ะ
เมตรนี่ล่ะอยู่ริมทางนี่ล่ะเห็นนั่น
ค่ะ
ค่ะ
จังว่าโอ้เบิ่งแบบคักเลยเพิ่นไปไกลก็ยังแนมนำบ่มั่นใจนะ
ค่ะ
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 ก็เลยมาคือถือใจแท้น้อบาดนี้ว่าแต่ว่าก็จักก็มั่นใจอยู่ดอกในความฝันนั่น
ค่ะ
ค่ะ
ตัวใหญ่บ่อาจารย์
เด็กบอก
นี่
ใหญ่สมควรเห็นแบบสัตว์
อืมค่ะ
ชัดเจนคือเบิ่งหันบ่
แม่น
ค่ะ
ตัวแดงจึ่งครึ่งเลย
แม่น
รอบนี้
อยู่ผ้าเพิ่นเขียนใส่ผ้า
อื
ค่ะ
ม
เขียนใส่ผ้าหลังปกหลังม้านั่นล่ะ
ค่ะเพิ่นแห่นาคเป็นบุญกองบวชเพิ่นนี่เนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
เพิ่นสิแห่เขาไปทางวัดพุ่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผู้เฒ่าจูงบัดนี้
ผู้เฒ่านั้นจุงยืนเทียมข้างไปเลยนะ
อื
ค่ะ
ม
ข้างละของไผของมัน
เฒ่าแห้งบ่
เฒ่าจนหัวงอกพุ่นล่ะ ผู้เพิ่น
ผิดสังเกตเลยบ่
แม่น
ผู้เฒ่าสองคนจูงม้าผู้ละโต
แม่นแต่ว่า ก็ให้ FC เพิ่นตีเบิ่งผู้เฒ่าสองคนจูงม้าสองตัว สิเป็น92บ่ แม่นบ่
ค่ะ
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 ก็ให้เพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
นี่ก็ยังข้องใจว่าเพิ่นสองคนผู้เฒ่า
ค่ะ
จูงข้างเทียมข้างเพิ่นไปนะข้างม้า
ย่างข้างมาไปย่างไป
เออคันเพิ่นแปล
อืม
แตกต่างของเฮาแปลก็ให้เพิ่นแปลเอา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่ผู้ใดสิแปลจังใดเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดแปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นแนวทางแก่ท่านผู้ชมท่านอื่นนำแหน่เด้อค่ะ
แล้วแต่ FC ของเพิ่น
อาจารย์เพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขมา คือตัวกันอาจารย์ให้มาคือ9229
แม่น
ค่ะ
คิดว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่านะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในเห็นนั่นมัน เป็น857 128
ค่ะตอนนี้มา92ก็เป็นเลขอ้ายน้องจาก128เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแต่ว่าตีแตกต่างกว่านี้ก็ให้เพิ่นตีเอา
ค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
มันก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดเนาะ
ค่ะค่ะ
เพียงเป็นแนวทางให้
ค่ะ ก็ให้ FC ทางบ้านพิจารณาเอาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
หรือว่าสิแปลสิตีจากความฝันอาจารย์เพิ่มเติมก็ได้ แต่ว่าพูดถึงว่าความฝันนี่ก็ถือว่าชัดเจนแล้ว เพราะว่าตัวเลขนี่ก็ถือว่าชัดเจนเนาะอาจารย์เนาะ
ชัดเจนชัดเจน
แต่ว่าก็เพียงแต่ว่าเอา
บ่ได้ปิดบ่ได้บังข้อมิด
ค่ะ ก็เพียงแต่ว่าเอากันไว้92เนาะอาจารย์ค่ะ
แม่น ผู้เฒ่าสองคนนะเพิ่นจูง ม้านะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเขาคันเฒ่านี่มันต้องเป็นเก้าอยู่แล้วแม่นบ่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นเก้าก็ สิอยากตีลดลงมาหรือสิว่าเป็น82จังซี่ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
คันว่าสิลดแต้มแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็ให้เพิ่นพิจารณา
อืม
92 82นี่ละ
ค่ะ
ในระหว่างสองนี่ละ
อายุอาจารย์เท่าใดน้อเดี๋ยวนี้
ไว้ บ่แม่น62หรือ61นี่ล่ะ
อ๋อ61เนาะค่ะเนาะ
เออบ่ทันถึง63
ค่ะ
ในคัน61 62นี่ล่ะ
ค่ะ
61อย่าง 62เนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
เออคันพ.ศ.เกิดก็05จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
เท่านี้ล่ะฝันก็บ่ได้ยาว
ค่ะ
ค่ะความฝันของอาจารย์จงเฮงก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์จงเฮงในหลายๆที่มาให้แนวทางความฝันตัวเลขเนาะค่ะให้ เฮงๆรวยๆเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ
ะ
อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันว่า เขาแห่นาคเนาะค่ะท่านผู้ชมแห่นาคเขาวัดเพิ่นว่าเนาะค่ะก็เอามาเนาะค่ะ เพิ่นก็เอามาสองโตวเนาะค่ะก็มีผู้เฒ่ายืนอยู่ข้างมาเนาะค่ะ อาจารย์จงเฮงนี่แนมไปเห็นเนาะค่ะเหลือกตาไปเบิ่งเห็นตัวเลขอยู่ผ้าปกมาเพิ่นว่าเนาะค่ะ 857ค่ะ ตัวแรกเนาะค่ะ มาตัวที่สอง กะแนมไปกะเห็นเลขอยู่ผ้าปกม้าอีกคือเก่าเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะ 128เนาะค่ะ 128 เพิ่นกันไว้ 92เนาะค่ะ 92 กันไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม อายุของอาจารย์จงเฮงนี่กะ 61 ย่างเข้า 62เนาะค่ะท่านผู้ชม กะ 1 กุมภา 2567ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบที่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ